สมาชิกสภาเทศบาล มีวาระดำรงตำแหน่งคราวละกี่ปี นับตั้งแต่เมื่อใด และในกรณีที่ตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาลว่างลงเนี่ยจะต้องมีการเลือกใหม่หรือไม่ นะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้มาพูดคุยกันในเรื่องของวาระการดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาลนะครับรวมถึงกรณีตำแหน่งว่างจะต้องมีการเลือกตั้งแทนตำแหน่งที่ว่างหรือไม่ ในกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือในพระราชบัญญัติเทศบาลพุทธศักราช 2496 แก้ไขเพิ่มเติมจนถึงฉบับปัจจุบันนั่นเองนะครับ สำหรับ บทบัญญัติเกี่ยวกับ การดำรงตำแหน่งของสมาชิกสภาเทศบาลในมาตรา 16 เนี่ยบัญญัติเอาไว้ว่า สมาชิกสภาเทศบาลให้อยู่ในตำแหน่งได้คราวละ 4 ปีนับแต่วันเลือกตั้ง นะครับเพราะฉะนั้น การดำรงตำแหน่งเนี่ยเขาเริ่มตั้งแต่วันเลือกตั้งนะครับ จะประกาศรับรองผลเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยไม่ได้เริ่มต้นตั้งแต่วันรับรองผล นะครับอาจจะรับรองผลหลังจากนั้นอีก 1 เดือน หรือ 15 วัน ก็จะนับถอยหลังกลับไปนะครับนับตั้งแต่วันเลือกตั้งเป็นต้นไปจนครบ 4 ปีนี่คือวาระการดำรงตำแหน่งของสมาชิกสภาเทศบาลนะครับ ทีนี้ถ้ากรณีที่สมาชิกสภาเทศบาลว่างลงเนี่ย เนื่องจากว่ายังไม่ได้อยู่จนครบวาระ 4 ปี นะครับเช่นลาออกหรือเสียชีวิต ตรงนี้นะครับก็ ให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลขึ้นแทนตำแหน่งที่ว่าง แล้วก็สมาชิกสภาเทศบาลที่ได้รับเลือกให้เข้ามาแทนนั้นเนี่ยให้อยู่ในตำแหน่งได้เพียงเท่าวาระของผู้ซึ่งตนแทน ก็หมายความว่าถ้าเขาดำรงตำแหน่งไปแล้ว2ปี3ปี นะครับถ้าดำรงตำแหน่งไปแล้ว2ปีเหลือวาระอีก2ปีเนี่ยผู้ที่เข้ามาแทนก็จะดำรงตำแหน่งไปเพียงอีก2ปีเท่านั้นไม่ได้ดำรงตำแหน่งยาวไป4ปีนะครับก็คือเหลือวาระการดำรงตำแหน่งเท่าใด ผู้ที่เข้ามาแทนใหม่ก็ดำรงตำแหน่งเพียงวาระที่เหลืออยู่นะครับเมื่อครบ4ปีของสภาชุดใหญ่ทั้งหมด ก็ถือว่าพ้นจากตำแหน่งไปพร้อมกันด้วยนะครับ